สวัสดีครับ ดูนะครับนี่ครับ ลูกค้าไปติดมาครับผม แอปส้ม นะครับ เรียบร้อยครับ ของจีนสบายใจได้ครับ ทีเดียวไม่จบครับผม เละครับ แล้วก็ตรงนี้ครอบมือจับตรงนี้นะครับ ก็ไม่ใช่ของที่โรงงานเรานะครับ เป็นของ Lazada Shopee เหมือนกันครับ ดูลายครับ นี่ครับ คราบกาวงานจีนครับ นี่ครับ ต้องมานั่งทำความสะอาด จริงๆ ติดทับเลยก็ได้ครับผม แต่ว่าบริการทุกระดับต้องประทับใจครับ เคสนี้โชคดีครับผม ลูกค้าติดของจีนมาแค่ 5 เดือน สามารถทำความ วันนี้ลูกค้ามาที่โรงงานเราเองนะครับ ลูกค้าสั่งทำพิเศษครับ ลูกค้าสั่งทำโลโก้ Fortuner พิเศษครับ นี่นะครับ ลูกค้าโดนมาแอปส้มดูลายจกขอบเห็นไหมครับ ในรูปก็สวยครับ ตัวจริงนะครับ ลายจกขอบนะครับนี่เดี๋ยวเราจะลองข้อของแอปส้มเข้าไปนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เห็นความเงาไหมครับ มันต่างกันเห็นไหมครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ ลูกค้างานแก้นะครับ ลูกค้าของเดิมติด งานจีนนะครับ ซื้อมาจากแอปส้มแอปฟ้า วันนี้ก็มาแก้งานกับเรานะครับขัดบิ้วให้ใหม่ทุกชิ้น แล้วก็ใส่ลายเคฟล่า 8D ลูกค้าขอออกแบบ option เพิ่มนะครับ มือจับขอมีโลโก้แดง Fortuner ด้วยนะครับอ่ะเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราพาไปดูชิ้นงานรอบๆครับผม